ประณีตและใส่ใจทุกขั้นตอนเด้อ อันนี้ก็คือกระเป๋าทรงกลม กำลังเฮ็ดกระเป๋าทรงกลมใบนี้ใบแรกแล้วก็เป็นใบสุดท้าย อันนี้มันเป็นใบทดลอง ตอนนี้แม่กำลังใส่กระดุม ใส่แนวเกาะหม่องฝามัน หน่วยน้อย มันบ่ใหญ่ดอก ก็บ่ฮู้ว่าสิใส่หยังได้ น้อยกะด้อกะเดี้ย <laughs> น้อยกะด้อกะเดี้ย ประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง แต่ว่ามันก็สวยของเขาอยู่นะ แม่เรากำลังใส่ให้ตกแต่ง เหลือใส่อันนี้แล้วก็ใส่งวงให้ ถ้าเบิ่งตอนแล้วเนาะ ตอนเสร็จค่อยจะเอามาอ้างอีกเทื่อนึง ตอนนี้ก็เบิ่งตอนขั้นตอนนี้ไปก่อน ลักษณะจะเป็นแบบนี้แหละ เฮ็ดอันนี้ก็ โอ้ กว่าสิได้แต่ละหูแต่ละอันนี้ ต้องสอด ต้องงานละเอียดงานประณีตนะแม่ ใจไม่รักทำไม่ได้เด้อนี่